วันนี้มาตัดหญ้า นี่ไง เครื่องตัดหญ้าของ Nakita สตาร์ท อันนี้ตัวเก่าที่ผมใช้ นี่ดูเลยดูชัดๆยี่ห้อ Nakita Nakita อันนี้คือตัวใหม่อัปเกรดใหม่ มีข้อแตกต่างกัน ที่พัฒนาดีขึ้นกว่าเดิม ของเก่าก็ดีอยู่แล้ว ผมใช้ก็ยังใช้ได้ ตอนนี้ก็ยังใช้ดีอยู่ แล้วนี่ของใหม่มาอีก ก็เดี๋ยวผมจะใช้ตัวใหม่แล้วตัวเก่าจะให้ทีมงานใช้ อ่า ไปลองตัดกันเลย เมื่อเราตัดแบบลุยแหลกเสร็จแล้ว เราก็เก็บงานต่อนี่ มีตรงไหนที่มันแบบนิดๆหน่อยๆชี้ๆโดดเดๆที่หลงเหลืออยู่ คือตัดแบบเนี้ยเราไม่ต้องสนเลยไงเราตัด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 ลุยแหลกลุยแหลกลุยแหลกเสร็จตอนหลังเก็บขึ้นอ้าวเหลือตรงนี้นิดหน่อยก็เก็บงานเนี่ยเหลือแค่นี้แค่นี้ ก็เรียบร้อยแล้วก็ไปตัดกันเลย ตัดแล้วก็เก็บด้วยเต็มรถเลยเนี่ย เกือบตันได้มั้งย่าเยอะมากห้าหกร้อยโลแหละ ก็เดี๋ยวเก็บให้หมดเลยสะอาดเรียบร้อยขนทิ้งตัดหญ้ารวมขนทิ้ง จบงานตัดหญ้าด้วยเครื่อง สี่หนึ่งหนึ่ง ของ Nakita ทั้งสองเครื่อง ใช้งานง่ายสบายไปแล้วเก็บดีกว่า